สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ปากมันนะคะ เราจะเจอกันโดยประมาณก็ห้าโมง วันนี้ late ไปนิดหนึ่งนะคะ เกือบครึ่งชั่วโมงนะวันนี้ late เยอะเหมือนกันนะคะอ่ะแต่ว่าเราก็จะทดเวลาออกไปนะคะ เอส เอ็ม เอส เข้ามาทักทายนะคะ สี่หกสี่ ขอโทษค่ะ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก นะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวสนุกสนานต่างๆมากมาย วันนี้จ๋ายาซูมินนะคะ เอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ที่แบบว่าใครพลาดไม่ได้หรือมาเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะตกใจเหมือนกันว่าคนตายด้วยโรคเบาๆอย่างนี้มีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ห้ามห้ามมองข้ามห้ามมองผ่านเลยนะนะคะอ่ะ เอส เอ็ม เอส เข้ามาดีกว่านะคะ แล้วแต่ว่าสิ่งที่ว่าณตอนนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนต้องจับตาดูจับตามองนะคะ ก็คือ Return นั่นเอง Return นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ณตอนนี้ร้อนแรงจริงๆนะคะ โดยเฉพาะ สามสี่ ตัวตอนนี้นะคะ คือคือ Return ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์อยู่ประมาณ หกสิบ ชนิดนะคะหก หกสิบ ชนิด ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า แล้วพี่บอกเลยว่าเกิน สี่สิบ ชนิดของขาดตลาด ขาดตลาดจริงๆนะคะพี่บอกว่ายิ่งยิ่งเมื่อ สาม สอง สาม เดือนที่ผ่านมาพี่บอกว่า Return เนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่พอขายกระปุกแตกยังยังซื้อเลยนะคะณตอนนี้เอาตัวนี้ดีกว่านะคะเป็นตัวที่ว่ามีจุดโดดเด่นแล้วก็ทำให้ผู้หญิงไทยนะคะหน้าขาวใสไวเวอร์นะคะก็สวยขโมยซีนตัวนี้นี่เองตัว Return สวยขโมยซีนตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ว่าสามารถลดเลือนกระฝ้าจุดด่างดำได้เป็นสองเท่านะคะเพราะว่าตัว บี ไว้ตัวนี้นะคะคือตัว บี ไว้ตัวนี้มันมีสารซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาฮือฮากันมากนะคะเมื่อทั่วทั่วโลกประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วเขาจะบอกว่ามีสารตัวหนึ่งเอามาทดแทนสารไฮโดรควิโนนหรือสารประหลอดได้เลยเพราะตัวนี้มันขาวมากๆขาวน้องๆกับสารประหลอดเลยแต่ว่ามันเป็นสารที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไม่มีสารอันตรายไม่กัดหน้าแต่ว่าราคามันแพงมากมันแพงจนต้องเขาต้องพิสูจน์กันนานนะคะมันขาวจนเขาต้องพิสูจน์เขาก็เข้าแลบพิสูจน์กันเยอะเลยว่าที่เขาเคลมออกมานะคะคนผู้คนคิดอ่าตัวสมุนอ่าตัวตัวสารสกัดตัวนี้ที่เขาบอกว่าขาวได้แม้กระทั่งกรรมพันธุ์มันเป็นเป็นคนผิวดำมันจะจริงเหรออะไรเงี้ยนะคะแล้วก็กระฝ้าจุดด่างดำมันจะลดลงสองเท่ามันจะขาวจริงไหมมันก็เป็นที่ฮือฮาในวงการความงามในในอ่าในวงการแบบว่าธุรกิจความงามทั่วโลกเขาจะฮือฮากับสารตัวนี้กันนะคะไอสารตัวนี้เขาเรียกว่า บี ไว้ ตัว B ไว้ตัวนี้เวลาเราทาเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงไหนที่มันจุดด่างดำมันจะทำงานสองเท่าแต่อีตรงไหนก็แล้วแต่นะคะที่ว่ามันเป็นผิวปกติที่ไม่มีกระฝ้าจุดด่างดำมันจะสว่างกระจ่างใสนุ่มเนียนขึ้นมาแล้วก็มันจะกระจ่างใสได้แม้กระทั่งกรรมพันธุ์เป็นคนผิวดำนะคะตัวนี้เป็นเป็นข้อยืนยันและเป็นข้อพิสูจน์แล้วนะคะและอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นสารที่ว่าค้นพบใหม่เมื่อสองปีที่แล้วนะคะก็คือตัวนี้เขาเรียกว่า alpha arbutin A บวกคือตัว alpha arbutin นะคะในประเทศไทยนะคะเขาจะรู้กันหมดนะคะทั่วโลกในวงการครีมหน้าขาวเขาจะใส่ alpha arbutin กันหมดนะคะแต่ว่าตัว alpha arbutin ชนิดเดิมเนี่ยมันก็จะมีมีโอกาสระคายเคืองได้ใส่เยอะก็อาอาจจะระคายเคืองใส่น้อยก็หน้าไม่ขาวนะคะหน้าไม่ใสไม่ถูกใจคนไทยมันเหมาะกับพวกฝรั่งผิวขาวอยู่แล้วแต่ว่าคนไทยต้องการมากกว่านั้นนะคะแต่ว่าณตอนนี้มันมีตัว alpha arbutin A บวกซึ่งใส่เยอะขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะมันไม่สามมันจะไม่ทำให้ระคายเคืองมิหนำซ้ำมันยิ่งจะกระจ่างใสมากกว่าเดิมทีนี้ไอตัว A บวกมาเจอกับตัว B ไว้สองตัวนะคะผิวหน้ากระจ่างใสนุ่มเนียนมากๆนะคะพี่บอกเลยว่าใครเห็นหน้าพี่ใครก็บอกโอ้โหพี่อ้วนกระจ่างใสมากหน้าขาวมากหน้าใสมากหน้าตึงมากไม่อยากจะเชื่อว่าอายุถึงห้าสิบแล้วทุกคนจะพูดแบบนี้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสวยขโมยซีนตัวนี้มันก็เลยกลายเป็นสินค้าที่ว่าร้อนแรงมากขายดีทั่วประเทศไทยแล้วก็ถนนบนบนเส้นทางแห่งความงามนะครับผู้หญิงไทยทุกคนนะคะแทบจะทุกคนนะครับพี่บอกว่าคนที่มีความรู้แล้วก็คิดเป็นวิเคราะห์เป็นแยกแยะเป็นจะใช้รีเทิร์นกันหมดเลยนะคะคุณลองคิดให้เป็นว่าตัวนี้ส่วนผสมมันคืออะไรนะคะแล้วก็วิเคราะห์เลยนะคะว่ากระปุกใหญ่ขนาดเนี้ยกระปุกใหญ่ขนาดนี้ห้าสิบกรัมราคา สองพัน นะมันถูกมากแล้วก็แยกแยะให้เป็นนะคะว่าแยกแยะให้เป็นนะคะว่าถึงแม้ว่าสินค้าพี่อ้วนอ่ะพี่อ้วนจะเป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่แต่ตัวสวยขโมยซีนทำไมมันขายดีมากขนาดนี้คือเขาจะแยกแยะว่ากาคุณภาพเนี่ยมันจะย่อมย่อมเหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่คิดแล้ววิเคราะห์แล้วแยกแยะแล้วนะคะใช้สวยขโมยซีนตัวนี้ก็ถูกใจกันไปตามๆกันแล้วมันทำให้ผู้หญิงนะคะพี่บอกว่าหลายหมื่นคนทั่วประเทศไทยใช้สวยขโมยซีนนะคะทั่วประเทศไทยใช้สวยขโมยซีนกันหมดนะคะตอนนี้ตัวสวยขโมยซีนตัวนี้มันไม่ใช่ว่ามีแค่สองตัวนี้นะมันยังมีตัวอ่าเขาเรียกว่า ไฮยาลูรอนิกตัวนี้จะเติมเต็มริ้วรอยแล้วก็ร่องลึกนะคะมี Growth Factor ตัวนี้กิโลกรัมละเกินห้าสิบล้านบาทนะคะมีอ่ามีมีน้ำมันต่างๆมีสารสกัดต่างๆแล้วก็ใช้ base ชั้นดีบางเบาแล้วก็พอทาเข้าไปเสร็จปุ๊บจะซึมเข้าผิวหน้าแบบว่าเกือบจะหมดนะคะแล้วก็ยังมีตัวที่ว่าทำให้หน้ากระชับเล็กเรียวด้วยนะคะไม่ใช่ว่ากระจ่างใสอย่างเดียวนะตึงกระชับเล็กเรียวแล้วก็ขนาดคนที่อ่าคนที่ เป็นเจ้าของเครื่องสำอางแบรนด์ดังยังเอาของพี่ไปใช้แล้วบอกโอ๊ยอ้วนดีมากตัวนี้ดีใช้แล้วผิวตึงจริงๆอ้วนยอมเขาเขานำแบรนด์นอกเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสวยขโมยซีนตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ใช้ไปแล้วเนี่ยทุกคนจะถูกใจแล้วก็คุ้มค่าเพราะว่ากระปุกหนึ่งสามเดือนแน่นอนเป็นกระปุกใหญ่ห้าสิบกรัมราคาเพียง สองพัน บาทเท่านั้นนะคะใครอยากได้ทั่วประเทศไทยนะคะจดเบอร์ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอหรือว่าตามศูนย์รีเทิร์นได้เลยนะคะอ่ะอีกตัวหนึ่งดีกว่าเป็นตัวอ่าคาเวียน่าดีกว่าคาเวียน่าตัวนี้เป็นตัวที่กินเข้าไปเพื่อลดเลือนกระฝ้าจุดด่างดำและทำให้ผิวผ่องใสขึ้นนะคะผิวผ่องใสได้ยังไงกระจ่างใสได้ยังไงนะคะขาวใสขึ้นเนี่ยได้ยังไงตัวนี้มันจะมีตัวแอลกลูตาไทโอนตัวนี้นะคะพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ผิวเนื้อผิวตัวเนี่ยอ่ะสว่างกระจ่างใสขึ้นผ่องใสผุดผ่องเป็นยองใหญ่ตัวนี้นะคะแล้วก็ไม่ต้องไปฉีดด้วยนะคะผิวพรรณจะเปล่งปลั่งแล้วจะกระจ่างใสทั้งตัวนะคะนุ่มเนียนกระจ่างใสทั้งตัวริ้วรอยต่างๆนี่ลดลงเพราะว่ามันมีคอลลาเจนมีวิตามิน อี นะคะมีวิตามิน ซี จากอา acerola cherry นะคะตัวนี้ก็สูงมากๆนะคะแล้วก็ยังมีตัวสารสกัดจากปลาทะเลด้วยนะคะมีตังกุยด้วยนะคะมีน้ำน้ำอ่ามีถั่วเหลืองด้วยนะคะมีอัลฟาฟาด้วยมีเปลือกสนฝรั่งเศสเพื่อลดกระฝ้าจุดด่างดำได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคาเวน่าตัวนี้เป็นตัวที่พอเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันสามารถช่วยลดเลือนกระฝ้าจุดด่างดำได้นะคะแม้กระทั่งฝ้าถาวรและฝ้าฮอร์โมนนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ต้องรีบสั่งจองนะคะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สินค้าสินค้าถ้าถามว่าจะหมดไหมน่าจะเหลือประมาณร้อยสองร้อยกล่องไม่น่าจะเกินอาทิตย์อาทิตย์นี้หมดแต่ว่าอาทิตย์หน้ามันก็จะมาแล้วนะคะแล้วการซื้อคุ้มที่สุดก็คือสามกล่อง ห้าพัน บาทคุ้มที่สุดนะคะใครอยากได้ก็รีบโทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอแต่นี่พอกระฝ้ามันจางเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณสามารถหยุดได้กินวันเว้นวันได้หรือว่ากินวันละเม็ดเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นได้นะคะใครอยากได้นะคะพี่บอกว่าถ้าถามว่าพี่ว่าแพงไหมถ้าเกิดว่าคุณรู้ราคาไอ้ส่วนผสมตัวที่เราซ่อนไว้ข้างในเนี่ยนะคะพี่จะบอกเลยว่าคุณเนี่ยจะตกใจว่าพี่ทำราคาแบบนี้ได้ยังไงคือพี่บอกว่าในประเทศไทยมีใช้สารตัวนี้อยู่สองสองเจ้านะคะคุณหมอเจ้าหนึ่งที่อยู่ซอยทองหล่อนี่เขาขายแพงกว่าเรามากมากกว่าเราสามเท่านะ แต่ว่าสินอ่ะตัวตัว ingredient ที่ว่าเราใส่เข้าไปเราใส่มากกว่าเขาสี่เท่าเพราะฉะนั้นพี่บอกตัวนี้ถูกมากๆวันละเม็ดเดียวนะคะไม่กี่บาทนะคะไม่กี่ ไม่กี่บาทเพื่อความกระจ่างใสของตัวนะคะอ่ะใครอยากได้นะคะก็สามารถนะคะโทรสอบถามสั่งซื้อตามศูนย์รีเทิร์นนะคะที่เบอร์นี้เลยนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า สี่ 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 หนึ่ง หก ถึง เจ็ด แล้วคุณก็จะรู้ว่าซื้อได้ที่ไหนบ้างนะคะอ่ะอีกตัวหนึ่งดีกว่านะคะเป็นตัวเป็นตัวที่ว่าหลายๆคนถามบอกพี่อ้วนตัวนี้พี่อ้วนขายเป็นแสนขวดจริงเหรอนะคะคุณลองไปกินสิแล้วคุณจะรู้เลยว่าพี่ขายขนาดนี้จริงไหมนะคะอ่ะยาสตรีรีเทิร์นยาสตรีรีเทิร์นเนี่ยพี่บอกนิดนึงนะคะว่ามันเป็นสูตรน้ำนะคะมันเป็นสูตรน้ำ พี่บอกว่าเวลาเราดูอะไรก็แต่เราซื้ออะไรเนี่ยอย่าไปซื้อที่ราคาของถูก ของถูกและดีไม่มีในโลกนี้นะคะพี่บอกเลยนะคะว่าราคามันต้องพอสมควรพอประมาณนะคะแล้วเวลาจะซื้อเนี่ยคุณดูด้วยนะว่าจำนวนเท่านั้นมันเยอะมากไหม ถ้าเกิดว่าจำนวนใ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 นกล่องหรือว่าในขวดที่ที่คุณเห็นน่ะมันมีจำนวนนิดเดียวและราคามันถูกลงอ่ะมันไม่ใช่มันไม่มันมันไม่ใช่ว่าราคาถูกนะคะเขาแบ่งขายให้คุณจ่ายทีละน้อยๆแต่เวลารวมกันจริงๆมันราคามันแพงนะคะตัวเนี้ย นะคะราคามันแพงจริงแล้วเวลากินแล้วเนี่ยราคาถูกกับกินแล้วได้ผลไหมคุณต้องดูตรงนี้ด้วยและก็สรรพคุณแล้วก็สินค้าที่เขาใส่เข้าไปเขาใช้ของถูกหรือของแพงใส่เข้าไปเห็นผล สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องวิเคราะห์ให้เป็นนะคะถ้าถามพี่ว่าถ้าถามพี่ว่าตัวอ่า Return โอ ไอ เอฟ ตัวหรือว่าหลายหลายคนเรียกว่ายาสตรีตัวเนี้ยแพงไหมคุณฟังพี่นะว่าแพงไหมนะคะคือตัวนี้มันจะเป็นเจียวกุ้ยหลานนะคะซึ่งราคาสูงมากๆเป็นตังกุยนะคะเป็นโสมเป็นเก๋ากี้ นะคะซึ่งแต่ละตัวแต่ละตัวมันราคาสูงมากๆอยู่แล้วแต่พี่ขายยกกล่องเนี่ยเพียงพันเดียวสามกล่อง สองพันห้าร้อย แพงไหมคะ แล้วก็คุณสมบัติที่คุณจะได้รับแต่พี่บอกเลยว่าต่อให้คุณไปกินอะไรมาก็แล้วแต่พี่ท้าเลยไปกินมาเลยเดือนหนึ่งกับกินตัวนี้อาทิตย์เดียวผลลัพธ์ต่างกัน นะคะตัวนี้เนี่ยพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสรรพคุณนะคะจะทำให้อาการต่างๆเหล่านี้ลดลงอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็พี่บอกว่าจะโบกมือบายบายกับอาการต่างๆเหล่านี้เลยเช่น ช่องคลอดแสบแห้งไม่มีน้ำหล่อลื่นช่องคลอดหลวมมีกลิ่นเหม็นไม่กระชับ นะครับมีตกขาวประจำเดือนมากระปิดกระปอยปวดมดลูกปวดประจำเดือนมีกลิ่นปากมีกลิ่นตัวมีฝ้าฮอร์โมนหน้าอกเละเหลวนะคะผมเผ้าร่วงเส้นบางนั่นคืออาการของคนที่ไม่มีเอสโตรเจน ไม่มีเอสโตรเจน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ว่าผู้หญิงที่ไม่มีเอสโตรเจนหรือว่าไม่มีฮอร์โมนก็คือผู้หญิงวัยทองหมดประจำเดือนนั่นเอง นะคะตอนนี้อาการวัยทองหรือประจำเดือนมากระปิดกระปอยหรืออาการต่างๆเหล่านี้พี่บอกแล้วนะอายุยี่สิบกว่าบางคนก็เป็นแล้วนะอาการต่างๆเหล่านี้เพราะว่าบางคนคลอดลูกบางคนใช้ชีวิตอ่าอยู่กับไฟฟ้าประจุบวกเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้เอสโตรเจนตามธรรมชาติหรือว่าอนุมูลอิสระมันมาหาเราเยอะนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นสารสกัดซึ่งได้มาจากพืชธรรมชาติซึ่งมีพลังเอสโตรเจนค่อนข้างสูงแล้วก็ชัดเจนนะครับพี่บอกอย่างโสมเนี่ยคุณกินก็ไปเถอะ ถ้าเกิดว่าคุณกินโสมเนี่ยกินโสมเพียวๆเนี่ยเอาแค่แว่นเดียวแค่นั้นพี่บอกแล้วว่าตัวคุณจะร้อนข้างในหมดเลย เพราะโสมมันมีพลังมากๆแต่ว่าตัวเนี้ยมันสกัดเอาส่วนที่ดีของโสมนะคะโสมโสมธรรมชาตินะคะ เอาใส่เข้าไปในนี้แล้วก็ผู้ที่ผลิตนี่คือคณะคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยนะอาจารย์จิต นะคะเป็นเป็นเป็นผู้ผลิตสูตรนี้ให้เรานะคะแล้วก็ให้เราขายแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นในประเทศไทยแต่นี้การการดื่มตัว โอ ไอ เอฟ เนี่ยวันละสองช้อนโต๊ะเนี่ยมันจะเปรียบเปรียบเสมือนคุณกินน้ำเต้าหู้ยี่สิบถุง นะคะบวกกับน้ำมะพร้าวอีกยี่สิบถุง คือเอสโตรเจนมันจะต่างกันประมาณนั้นเลยนะคะคือโสมเนี่ยคุณกินก็ไปเถอะแว่นเล็กๆแว่นเดียวเดี๋ยวมันจะร้อนข้างในเลยนะคะแต่นี่คือยกขวดแล้วมันจะมีเตี่ยวกุ้ยหลานมีเกากี้มีอะไรต่างๆมากมายที่ว่าเป็นเอสโตรเจนตามธรรมชาติคือเอสแล้วก็พี่ยืนยันนะคะมีคนหลายคนถามพี่บอกใส่กาวเครือหรือเปล่าใส่ว่านชักมดลูกหรือเปล่าพี่ไม่ได้ใส่นะคะณตอนนี้คือพี่ใส่สมุนไพรจีนที่ว่าทรงพลังในเรื่องอ่าเอสโตรเจนอย่างแรงเข้าไปนะคะแต่ว่ามันจะอ่อนโยนกับร่างกายเรามากเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีอาการต่างๆเหล่านี้นะคะกินวันละสองช้อนโต๊ะก่อนนอนนะคะแล้วคุณจะไม่แปลกใจว่าสินค้าตัวนี้ทำไมมันถึงขายมากมายมหาศาลขนาดนี้ทำไมผู้หญิงที่กินแล้วติดกินแล้วติดนะคะอ่ะคุณสามารถโทรไปสอบถามตามศูนย์รีเทิร์นทั่วประเทศไทยนะคะได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะศูนย์ แปด ศูนย์นะคะ ห้า ห้า สี่ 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 หนึ่ง หก ถึง เจ็ดนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า สี่ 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 หนึ่ง หก ถึง เจ็ดหรือที่เบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่งนะคะ สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่งได้นะคะหลายๆคนบอกเฮ้ยยังไม่รู้จักรีเทิร์นเลยรีเทิร์นคืออะไรมีนะบางคนอยู่ไกลมากนะคะเพิ่งติดดาวเทียมยังไม่รู้ว่ารีเทิร์นเป็นใครก็ยังมีนะคะแล้วก็จะบริการส่งฟรีถึงที่ด้วยอ่ะลองสอบถามดูตัวนี้นะคะถามว่าราคาแพงไหมพี่ขายกล่องละพันสามกล่อง สองพันห้าร้อย ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณว่าแพงนะคะคุณไปกินยี่ห้ออื่นเลยทำถูกกว่านี้ไม่ได้แล้วราคามันแบบเบียดจนกระทั่งแบบพี่บอกเลยนะว่าไม่คุ้มค่ากับการโฆษณาซะด้วยซ้ำไปนะคะถูกมากตัวนี้อ้าวใครอยากได้ทั่วประเทศไทยเลยคอลลาเจนหมดแล้วนะคะเบต้ากูแคนเบต้ากูคานอนในบริษัทหมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วถ้าใครอยากได้คุณต้องโทรไปสั่งจองแล้วก็สอบถามว่ามีไหมนะคะแล้วก็ให้เขาสรรหามาให้ไปยืมตรงนั้นไปยืมตรงนี้มาให้กูคานอนยังมีอยู่นะคะวันนี้วันนี้เนี่ยพี่ยังได้มาห้ากล่องในบริษัทในอ่ามันเหลือติดอยู่ที่โกดังที่โรงงานประมาณสัก สองถึงสามร้อย กล่องใครอยากได้กูคานอนเบต้ากูคานอนตัวนี้นะคะเป็นตัวที่พอเรากินเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไปจับที่ผนังเซลล์มันจะไปจับที่กระตุ้นการสร้างไขสันหลัง กระตุ้นไขสันหลังให้สร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมานะคะมันก็คือภูมิคุ้มกันนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมีภูมินะคะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเหล่านี้มันจะห่างไกลจากเราไม่ว่าจะเป็นมะเร็งนะคะมะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือดเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลผ่าตัดปอดบวม เอช ไอ วี นะคะแล้วก็อีกมากมายหลายโรคนับร้อยร้อยชนิดที่จะต้องใช้ภูมิคุ้มกันเข้ามาเกี่ยวข้องคุณกินไปเถอะนะคะมันจะแข็งแรงสดใสคุณดูซิพี่สิ คือตื่นแต่เช้านะเจ็ดโมงนี่ยังไม่ได้นอนเลยนะทำงานกี่รายการมาแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่ไม่แข็งแรงจริงๆไม่มีเบต้ากูแคนช่วยดูแลสุขภาพที่พี่จริงนะพี่น็อกไปตั้งนานแล้วนะคะทั่วประเทศไทยนะคะตามศูนย์รีเทิร์นหรือว่าตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะอีกตัวหนึ่งดีกว่าเป็นตัวที่ว่าสำหรับผู้ชายแบบว่าคือคือคือพี่บอกแล้วว่าตัว Family ตัวนี้มาเนี่ยสารกระตุ้นที่เป็นเคมีถึงกับน็อกเลยนะ คือตัว Family ตัวนี้มันเป็นตัวที่พอเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผู้ชายกินนะเอาผู้ชายกินพอผู้ชายกินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยให้แข็งแรงใหญ่ยาวทนบำรุงร่างกายสุขภาพดีห้าวันกินเม็ดเดียวคุณได้ตลอดห้าวันครึ่งชั่วโมงมันมาเลยคุณสามารถมีกิจกรรมกับภรรยาเนี่ยสามรอบเป็นอย่างน้อยนะคะภายในคืนเดียวตัวนี้จะลดคอเลสเตอรอลบำรุงร่างกายนะคะแข็งแรงใหญ่ยาวทนแล้วก็เม็ดเดียวรู้เรื่องทุกอย่างเม็ดเดียวรู้เรื่องนะคะถ้าเกิดว่าใครกินแล้วเนี่ยมีอาการวืบวาบมากจนเกินไปนั่นแสดงว่านั่นแสดงว่า คุณกินตอนท้องว่างกับน้ำอุ่นแต่มันจะเป็นอยู่แป๊บเดียวนะแต่ถ้าถามว่ามีคนเป็นไหมตาสีฟ้าไหมไม่เป็นนะไม่มีนะแต่กินเข้าไปแล้วเนี่ยพี่บอกว่ามันจะเกิดไม่ใช่ตาสีฟ้านะคะฟ้ามันจะเหลือง นะคะฟ้ามันจะเหลืองเลยแหละเพราะว่าคุณจะไม่ได้นอนทั้งคืนสองผัวเมียไม่ได้นอนแน่นอนคุณกินเม็ดเดียวมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยพี่บอกภรรยาคุณเดินไปทำงานนี่ล้มขาพับกลางถนนนั่นนะมันหมดแรงนะคะอ้าวแข็งแรงใหญ่ยาวทนไม่มีสารอันตรายแน่นอนใครซื้อนะคะหนึ่งกล่องก็พันกว่าบาทใครซื้อหนึ่งโหลตกกล่องละพันเดียวนะคะแต่ใครซื้อเป็นร้อยนะคะก็ลดลงมาเหลือกล่องละไม่ถึงพัน ฟังดีๆนะคะใครซื้อไปขายเป็นร้อยกล่องนะคะกล่องละไม่ถึงพันนะคะแล้วคุณจะไม่แปลกใจว่า Family ตัวนี้ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยสารเคมีอันตรายแทบขายไม่ได้เลยนะคะ พี่บอกเลยว่าตัวนี้ออกมาแล้วพี่ไม่ไม่มีอะไรมากมายเลยนะพี่ไม่ได้ทำ spot ไม่ได้ทำอะไรต่ออะไรเลยนะแต่ว่ามันเป็นสินค้าที่แบบขายมากมายมหาศาลจริงๆนะคะอ่ะใครอยากได้ตามศูนย์รีเทิร์นทั่วประเทศไทยเลยนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่จะออกมาวันวันนี้นะคะสินค้ามาถึงแล้วนะคะตัวบำรุงสายตานี้มาถึงเรียบร้อยแล้วใครที่มีปัญหารอบอ่ะเกี่ยวกับเรื่องสายตาเกี่ยวกับเรื่องกระดูกมาแล้วนะคะ ใครเป็นโรคปวดในกระดูกกระดูกพรุนนะคะตัวเตี้ยลงเตี้ยลงกระดูกทับเส้นกระดูกหักกระดูกเปราะง่ายลูกใครตัวเตี้ยแล้วมีแนวโน้มว่าจะไม่สูงนะคะใคร คุณรีบกินไปเลยวันละเม็ดเดียวนะคะมันจะเป็นแคลเซียมซึ่งได้มาจากพืชไม่ใช่ได้มาจากสัตว์แล้วก็นมนะคะตัวนี้ดีมากๆคุณรู้ไหมมันเป็นแคลเซียมที่ว่าสามารถสร้างกระดูกอ่อนแล้วก็สร้างน้ำหล่อเลี้ยงตามข้อเพราะฉะนั้นคนเป็นเกาต์คนปวดข้อปวดเข่ามันจะไปเลยนะคะตัวนี้ไปแน่นอนในระยะเวลาสั้นๆด้วยและอีกตัวนึงคือสายตาใครที่ว่า มีปัญหาเรื่องสายตาทุกชนิดตาแดงความดันตาเยอะตาตาเล็กๆยิ่งนานยิ่งตาตี่ลงคุณกินตัวนี้เข้าไปตาจะเบิกโตนะคะสายตาจะดีป้องกันเด็กที่อยู่เด็กที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์คนขับรถต่างๆคนที่ดูทีวีบ่อยๆคุณกินไปเลยถ้าเกิดว่าเด็กลูกเล็กๆของคุณนะต้องไปโรงเรียนต้องอ่านหนังสือเยอะคุณกินไปเลยวันละเม็ดเดียวแต่ถ้าเกิดคนอายุสามสิบกว่านะคะควรจะกินวันละเม็ด จะบอกให้ควรจะกินวันละหนึ่งเม็ด ถ้าเกิดว่ามันดีแล้วเนี่ยคุณก็กินวันเว้นวันกันตัวกระดูกก็เหมือนกันนะถ้าดีแล้วคุณกินวันเว้นวันนะคะแต่ว่าณตอนนี้อยากให้เริ่มต้นกินนะคะอยากให้เริ่มต้นกินแล้วก็ส่วนอาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์หน้า ตัวล้างตับมาอีกนะคะแล้วก็ตัวบำรุงเส้นผมมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใครอยากได้นะคะจับจองได้ตามศูนย์รีเทิร์นทั่วประเทศไทยนะคะเอา เอส เอ็ม เอส วันนี้นะคะ สี่หกสี่สองหก สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหกนะคะ เอส เอ็ม เอส เลย สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหกนี่อยากรู้ว่าไอ้ตัวสครับทองคำมาไปเอามาแล้วได้มาหรือยังแจกมั่งหรือยังนะคะวันนี้อยากแจกของนะคะเป็นคนใจดีนะคะอ่ะช่วงนี้เบรกสักครู่พี่จ๋ามาแล้วพี่จ๊อบมาแล้วค่ะ